มวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กป่า พันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน
สวัสดีครับผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอ Mai Muay Thai Boran ท่าพระรามจองถนน ขั้นที่หนึ่งครับ ให้ฝึกหัดเข้าท่าพระรามจองถนนแบบฝึกคนเดียว ฝึกปัดหมัดแล้วกระโจนเข้าเตะขวาปนต่อยขวา ฝึกให้คล่องแคล่วจนเกิดเป็นทักษะและความชำนาญ ขั้นที่สอง ฝึกหัดเข้าท่าพระรามจองถนนกับคู่ฝึกซ้อม เมื่อฝึกจนชำนาญแล้วให้เข้าคู่ฝึกฝนเพื่อใช้งานจริง ฝึกปัดหมัดให้พ้นตัวแล้วกระโดดเข้าต่อยพร้อมเตะทันที ฝึกอ่านจังหวะในการชกหมัดตรงจากคู่ต่อสู้ ให้ผู้ฝึกฝึกกระทำซ้ำๆบ่อยๆเพื่อให้เกิดความเคยชิน เมื่อเรารู้จังหวะในการเข้าทำ ประสิทธิภาพจึงจะเกิดผลสูงสุด ขั้นที่สาม ฝึกปัดหมัดซ้ายขวาแล้วตอบโต้ ฝึกป้องกันหมัดตรงซ้ายขวาจากคู่ต่อสู้แล้วให้ตอบโต้กลับด้วยท่าพระรามจองถนนทันที ฝึกเตะขวาและต่อยขวาให้มีพลังในการโจมตี ขั้นที่สี่ครับ ฝึกปัดหมัดชุดแล้วตอบโต้ ให้ผู้ฝึกถอยหลังพร้อมกับป้องกันหมัดที่ปล่อยออกมา เมื่อคู่ต่อสู้ชกหมัดชุดหรือหมัดรัวเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัว ให้เราจับจ้องหมัดที่รัวออกมาแบบไม่ให้คาดสายตา แล้วหาจังหวะตอบโต้กลับอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ฝึกปฏิกิริยาในการรับและตอบโต้ให้รวดเร็วและเด็ดขาด ฝึกใช้ในหลายๆรูปแบบและต่างสถานการณ์กันออกไป เพื่อสร้างความคุ้นชินและสร้างสัญชาตญาณในการโจมตี เมื่อเราฝึกฝนจนเกิดเป็นทักษะและความเคยชิน ไม่ว่าเราจะเข้าท่าสักกี่พันครั้ง ก็ย่อมเหมือนเดิมทุกครั้งไป เพราะการฝึกฝนเพื่อใช้งานจริงแบบจริงๆจังๆนั้น จะต้องอาศัยความขยันและความอดทนเป็นที่ตั้ง ผนวกกับการชี้แนะนำแนวทางที่ถูกต้องจากครูบาอาจารย์ ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอน ครับ ไม่ว่าผู้ฝึกจะฝึกเพื่อการเรียนรู้ หรือเพื่อการอนุรักษ์ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคุณแก่ลูกหลานและแผ่นดินทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งบางท่านที่เข้ามาแค่รับชม และก็ไม่ได้ฝึกฝนหรือฝึกหัด แต่อย่างใด แต่ก็ยังสามารถจดจำชื่อท่าและลักษณะของการปฏิบัติท่าทางได้อย่างถูกต้อง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการอนุรักษ์และจรรโลง สืบทอดศาสตร์ศิลป์แห่งศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทย ที่พวกเราต่างพากันเรียกขานกันว่าศิลปะมวยไทย ให้คงอยู่ ในพื้นแผ่นดินไทยต่อไป ผมอาจารย์แดนต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไปขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับขอบพระคุณมากครับ